สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูตี วันนี้ครูพาเพื่อนๆมาให้นักเรียนรู้จักด้วย คนแรกนะคะก็จะชื่อว่าพี่สิงโตค่ะ คนต่อไปก็คือเจ้าหนูนั่นเองนะคะ วันนี้ครูจะมาเล่านิทานให้กับนักเรียนได้ฟังกันนะคะ ใครอยากฟังนิทานบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นเร็ว โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาเล่านิทานเรื่อง ราชสีห์กับหนูนั่นเอง โดยที่ครูจะเล่าเรื่องผ่านสื่อที่อยู่ใกล้ตัวคุณครูนะคะ นั่นก็คือเจ้าเชือกนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นหนูพร้อมที่จะฟังกันหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชสีห์ตนหนึ่งกำลังนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจ แต่แล้วก็มีหนูซุกซนตัวหนึ่งเดินวิ่งเล่นอย่างเพลิดเพลิน แล้วก็เผลอไต่ขึ้นไปบนร่างของราชสีห์อะฮึบอะฮึบอะฮึบเขาก็ไต่ขึ้นไป แล้วเขาก็ไต่ลงมา แล้วเขาก็ไต่ขึ้นไป แล้วเขาก็ไต่ล่นลงมา เขาเล่นอย่างเพลิดเพลิน โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย นอกจากนึกถึงความสนุกของตัวเอง ทันใดนั้น ราชสีห์ตกใจคำรามใส่ แล้วตะปบหนูปุ๊บ หนูตกใจ ด้วยความที่หนูตกใจ เลยร้องขึ้นมาว่า เฮ้อ อย่าจับฉันเลย ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะมารบกวนเจ้า ปล่อยข้าไปเถอะ หากเจ้าปล่อยข้าไป สักวันหนึ่งข้าจะกลับมาตอบแทนเจ้า สีก็หัวเราะดังลั่น ฮ่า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 ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะช่วยข้าได้ ตัวเล็กแค่นี้จะช่วยอะไรข้าได้ แต่ก็ว่าเหอะ เจ้ามันน่าสงสาร ข้าจะปล่อยเจ้าไป แล้วราชสีห์ก็ปล่อยเจ้าหนูไป เจ้าหนูก็รีบวิ่งไปให้ไกลในที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ อยู่มาวันหนึ่งราชสีห์ก็ได้ออกไปล่าเหยื่อ แต่บังเอิญไปโดนกับดักของนายพราน จนราชสีห์ไม่สามารถที่จะกระดิกตัวไปไหนได้เลยนะคะ ราชสีห์จึงตัดสินใจร้องขึ้นมาว่า ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าติดกับดัก ช่วยข้าด้วย ทันใดนั้น เมื่อเจ้าหนูได้ยิน เอ๊ะ เสียงคุ้นๆจังเลย เสียงใครเอ่ย เหมือนกับเสียงราชสีห์นี่นะ ข้าไปดูหน่อยดีกว่า หนูเจ้าหนูก็รีบวิ่งมา แล้วเห็นว่าเจ้าราชสีห์เนี่ยอยู่ติดกับดักพอดี หนูเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปไต่ ไต่บนต้นไม้อะดึบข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 ดึบแล้วตัดสินใจรีบไปกัดบ่วงแรก บ่วงแรกอุดหลุดแล้วบ่วงแรกหลุดแล้วบ่วงที่สอง เฮ้ยบ่วงที่สองออกแล้วต่อไปบ่วงที่สามออกไหมคะออกไหมคะบ่วงที่สามก็ออกโอเคบ่วงที่สี่บ่วงที่สี่ยังไงออกเย้เย้ เย้ ในที่สุดเจ้าหนูก็สามารถช่วยราชสีห์ได้นะคะแล้วทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนกันราชสีห์พูดกับเจ้าหนูว่าข้าขอบใจเจ้ามากๆที่ช่วยข้าไว้ข้าจะคบกับเจ้าเป็นเพื่อนตลอดไป แล้วทั้งสองทั้งราชสีห์กับหนูก็ได้เป็นเพื่อนคู่ครองบนป่าตลอดในป่าตลอดไปค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูเป็นไงกันบ้างเอ่ยสนุกกันไหมคะ โอเคค่ะก็นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราอย่าไปดูถูกคนที่ด้อยกว่าเราเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะต้องการความช่วยเหลือจากเขานะคะเขาไม่สามารถช่วยเหลือในเรื่องนี้ได้แต่เขาก็อาจจะช่วยเหลืออีกเรื่องหนึ่งได้นะคะเราอยู่กับเพื่อนเราจะต้องอ่าอยู่กันอย่างมีความสุขมีอะไรก็ช่วยเหลือกันอย่าไปดูถูกกันโอเคไหมคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ หมดคาบเรียนกันไปแล้วนะคะอาทิตย์หน้าครูจะมาเล่านิทานเรื่องอะไรก็ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย